สวัสดีครับอยู่กับผมครับแคะแซะแงะวันนี้นะครับผมจะพามาดูวิธีการอัดพื้นไม้นะครับผม โดยการใช้แม่แรงนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผม นี่นะครับผมก็อันนี้เป็น ลูกมือช่างนะครับ นี่ครับ ก็ขัดไม้โดยการใช้กระดาษทราย
ขัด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 
กระดาษทรายอันนี้เบอร์อะไรครับ
อะไรรู้
เบอร์
สี่
ฮะ
24 24
เบอร์24นะครับผมก็จะละเอียดหน่อยครับนี่ครับ หยาบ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 ก่อนนะครับ
อยากลงก่อน
ลงหยาบก่อนนะครับอันนี้คือขาสิง
ใช่
อันนี้คือขาอะไรครับยาวกว่าขาสิง
ยืด
ขาสิงเหมือนกัน ขาสิงสั้นกับขาสิงยาวนะครับ
เออเอา
นี่ครับก็เดี๋ยวไปดูอันนี้กำลังทำนะครับยังไม่เสร็จ นี่ครับมาดูตัวที่เสร็จแล้วแต่ยังไม่ได้ลงสีนะครับนี่ครับคือตัวนี้ครับ ขาสิงนะครับ สวยนะครับผมก็ ช่างตามชนบทนะครับฝีมือสุดยอดครับทำมานานแล้วครับ ทำมาจนนานนมเนนะครับผม ก็ น่าจะ70อยู่แล้วครับ ก็ไม้อันนี้เป็นไม้มะม่วงนะครับ ก็จะเห็นว่าคดๆงอๆนะครับไม่ได้ตรงนะครับ ก็ต้องใช้ตัวนี้ช่วยอันนี้คืออะไรครับ แม่แรงนะครับแม่แรงอัดไม้นะครับอัดพื้นนะครับ ก็ใช้ตัวนี้ช่วยแล้วก็จะสนิทแบบนี้ครับนี่ครับ สนิทแบบนี้นะครับก็ ใช้ตะปูนะครับ ตะปูอยู่ที่2 นิ้วครึ่งครับผม2 นิ้วครึ่งนะครับ พออัดไม้แล้วก็ใช้ตะปูเย็บไว้นะครับ นี่ครับก็ พอยึดเสร็จปูพื้นเสร็จนะครับก็จะทำการขัดพื้นให้เท่ากันนะครับ นี่ครับเดี๋ยวเรามาดูตอนมือและอุปกรณ์นะครับก็ดูเอานะครับว่าเก่าขนาดไหนนะครับ
ตอนอัดแล้วกันนะครับ
อ๋อนี่ครับช่างระดับฝีมือทำมานานนมเนแล้วนะครับนี่ครับ ก็มีเครื่องมือก็เก่าแล้วนะครับแต่ก็ด้วยความชำนาญนะครับผมถ้านี่ครับถ้าได้เครื่องมือใหม่ๆนะครับก็จะได้งานมาสวยปิ้งกว่านี้แน่นอนนะครับแต่ก็ เครื่องมือเก่านี่ก็ด้วยความชำนาญเขาก็ทำได้นานนะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน ช่วงตอนเสร็จอีกทีหนึ่งนะครับถ้าใครอยากจะเห็นว่าเสร็จแล้วลงชะแลกลงน้ำมันแล้วจะเป็นยังไงนะครับผมก็คอมเมนต์ไว้เดี๋ยวผมจะพามาดูนะครับ นะครับก็อันนี้เป็นกาวลาเท็กซ์นะครับดูว่าช่างรุ่นเก่าขนาดไหนนะครับผมกาวลาเท็กซ์แล้วก็ทินเนอร์นะครับทินเนอร์เดี๋ยวนี้มีเป็นขวดแล้วนะครับเมื่อก่อนก็มีเป็นปี๊บเดี๋ยวนี้ก็มีนะครับเป็นปี๊บแต่ ช่างว่าถ้าเป็นปี๊บถ้าเปิดแล้วมันปิดไม่ได้นะครับถ้าเป็นขวดแบบนี้นะครับมีฝาปิดแบบนี้เปิดแล้วก็ปิดไว้ได้ไม่ระเหยออกนะครับอันนี้เป็นตัวผสมสีโป๊นะครับนี่ครับอันนี้คือแม่สีนะครับ ดูครับผม ผสมสีโป๊ไม้เองได้นะครับผมนี่ช่างรุ่นนี้สุดยอดเลยครับ ไม่ใช่ช่าง เดี๋ยวนี้นะครับมีผลิตภัณฑ์ที่เป็นตัวอุดไม้นะครับรุ่นใหม่นะครับอุดปุ๊บใช้ได้เลยนะครับแต่ช่างเก่าแบบนี้นะครับก็ใช้รุ่นเก่าๆแบบนี้ครับด้วยความชำนาญและความชินนะครับผมก็ทำออกมาสวยได้นะครับไม้มะม่วงนะครับก็เนื่องจากนะครับก็โค้งมากเกินไปนะครับ ต้องทำการใช้กบใสนะครับ โค้งเยอะเกินไปนะครับ ต้องใส่ที่ ไม่ตรงออกนะครับที่โค้งนะครับแล้วก็เดี๋ยวทำการจะอัดนะครับผมครับด้วยความชำนาญก็ใส่ แป๊ดไปแป๊ดมานะครับผมก็ ใส่ไปด้วยเล็งไปด้วยนะครับนะครับใช้วิธีการ นี่นะครับผม ใช้ได้เลยครับผม บอกว่าเรียบร้อยครับ ก็ มาร์กตะปูไว้กันหนีนะครับ กันแผ่นหนีนะครับ ก็ตี บังคับไว้แบบนี้นะครับ นี่นะครับผมก็วิธีการแต่งไม้ที่มัน ไม่ได้กันนะครับ ก็ล็อกเอาไว้แล้วก็เดินให้ ใบมีดลงไปนะครับ ก็จะได้หน้านะครับผม จะได้หน้าที่เสมอกันแล้วเวลาอัดก็จะสนิทกว่านี้นะครับผม นี่ครับช่างรุ่นเก่าก็มีของ เหมือน ก็นี่นะครับผม ช่างรุ่นเก่าก็มีของเหมือนกันนะครับผมก็ วิธีอันนี้ก็เป็นวิธีทางลัดละกันนะครับผมนี่ครับก็ จะเริ่มอัดแล้วนะครับ นี่ครับก็จะทำให้ เวลาอัดปุ๊บคราวนี้หน้าก็จะเรียบแล้วนะครับ หน้าข้างไม้นะครับ ที่จะให้เราจะให้สนิทนะครับ ก็จะช่วยแม่แรงก็ช่วยด้วยนะครับ ยิ่งอัดยิ่งแน่นใหญ่ครับ สนิทนะครับผม นี่ครับดูครับดูความสนิทเนอะ ส่วนด้านบนนะครับ เดี๋ยวเราอัดเสร็จแล้วก็จะทำการขัดนะครับผม ขัดแล้วก็ปาดหน้าให้เรียบนะครับผม นี่ครับใช้แม่แรงบีบบังคับนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวเราใช้ตะปูอัดนะครับ นี่ครับจะเห็นว่ารอยมาร์กเมื่อกี้นี้นะครับ ดูความห่างนะครับ โอ้ ใส่เข้าไปแล้วก็ใช้แม่แรงตัวนี้บีบเข้าไปนะครับ ยิ่งแน่นนะครับผมก็รอยห่างก็จะไม่เยอะนะครับ สุดยอดครับ นี่ครับ ตะปู2 นิ้วครึ่งก็ได้ทำการอัดนะครับ ตีบังคับไว้นะครับ นี่ครับผม ตีต้องตีให้จำนะครับผมตีให้มิดนะครับ ก็เดี๋ยวเวลาจะขัดพื้นนะครับ ก็ ช่างเขาก็จะมีหัว ตอกเข้าไปอีกนะครับหัวส่งตะปูให้ ลงไปอีกนะครับ แล้วก็จะไล่โป๊เอาทีหลังนะครับผมนี่ครับก็ วิธีการล็อกไม้ ไม่ให้ดิ้นนะครับผม ผมก็ ยึดตัวนั้นล็อก อัดแล้วก็ยึดนะครับ นี่ครับ ก็ ยึด3ที่นะครับก็ตะปูยึด3ที่ นี่นะครับ ก็คราวนี้ก็จะถอดมายึดตรงนี้แล้วนะครับ นี่ครับ นี่ครับไม่ยากนะครับ นี่ครับสนิทแล้วนะครับตรงนี้นะครับสนิทเลยนะครับ นี่นะครับการที่ ยึดแม่แรงเอาแม่แรงแบบนี้มาช่วยบีบนะครับก็จะ มีความสนิทของเนื้อไม้นะครับเพราะว่าต่อไปถ้าทำไม่สนิทแบบนี้นะครับ ต่อไปเวลาเดินเวลานั่งบนนี้นะครับ ไม้ก็จะไม่อ้านะครับ พอต่อไปไม้มีโอกาสยืดมีโอกาสหดได้ครับ นี่ครับผม ก็สวยงามครับผมก็ยึดมาให้สุดปลายนะครับผม